มีต้นกำปูแถวๆบ้านนะนะ
อืม
แล้วก็กิ่งก็ยื่นไปที่แม่น้ำนะ
อืม
ยายก็เอาของไปกินบนต้นกำปูนะ
อืม
แล้วของเหลือยายก็ให้ปลากินเพราะว่ากิ่งกิ่งจะยื่นไปที่แม่น้ำไงยายก็ปล่อยให้ปลากิน
อืม เป็น เป็นนั่งปลายกิ่งเลยเหรอ
ไม่ไม่ปลายกลางกลางกิ่งละ
กลางกลางกิ่งต้นกล้ามปูอยู่กลางแม่น้ำเลยใช่ไหมมันก็อยู่อยู่ริมฝั่งโอ้โห
ไม่อยู่ริมฝั่ง ที่บ้านยายจะมี
ปีนต้นกล้ามปูค่ะพี่น้องเพื่อจะไปให้อาหารปลา
ไม่หรอก ไม่จะไปกินอาหารแล้วก็ทีนี้อาหารบางอย่างอ่ะแม่ไม่ให้กิน
เออ
อยากกิน
แต่อยากกินไปแอบกินอยู่บนต้นกล้ามปู
แล้วก็
<laughs> มีความสุขไหมยายตอนแบบนั้นอ่ะ
แต่ว่ายาย
มันก็เป็นโซนๆทะมนทะมนอย่างนี้ใช่ไหม
ยายไม่ใช่คนเรียบร้อย
<laughs> ไม่คนเรียบร้อย
ล้มจนตา อย่าลืมตา
อืมไม่เป็นไรค่ะถึงซนก็ซนน่ารักนะคะคุณยายจ๋าน่ารักไหมเอ่ย
ไม่น่ารัก ไม่น่ารักหรอกนะ
อืม น่ารักไหมคะเดี๋ยวพาคุณยายไปทานข้าวแป๊บหนึ่งนะคะจ้ะขอมือเธอหน่อย
ขอมือเธอหน่อยนะยายรวยหลายขอให้ร่ำรวยรวยที่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมาดูประกาศต่อจากพี่น้องมาดูประกาศต่อเลยค่ะของประกาศสวยๆของเรานั่นเองขอบพระคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้พวกเรานะคะประมาณนี้นี่ดอกไม้ที่คุณยายเขารดทุกวันเนี่ยเมื่อวานนี้ยายเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้ววันนี้เขาก็จะได้เบ่งบานออกดอกนะคะดอกที่บานเมื่อวานก็ยุบไปแล้วแล้วเขาก็บานมาใหม่เพราะเมื่อวานมีดอกตูมอยู่เยอะอยู่ดอกตูมเยอะเลยขอบคุณหลายๆ <laughs> อันนี้คือหางลิงหางลิงของเรานั่นเอง ตระกูลแคนตัสค่ะ ตระกูลแคนตัสอีกตระกูลหนึ่ง เหลือกระถางหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยน แต่วันนี้จะได้เปลี่ยนอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ แอบดูค่ะ <laughs> ถ่ายไว้เขาเยอะๆก่อน เพราะว่าถ้าโอกาสที่เขาจะบานแบบนี้ก็ ก็ ก็น้อยนะคะ ไม่ได้บ้าบานบ่อย คือสิ่งที่เก็บไว้ได้ก็คือภาพ เป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอ แค่นั้นที่ได้เก็บเขาไว้ นอกนั้นเขาก็จะแห้งเหี่ยวตาม ตามกาลเวลาของเขา ตามกาลเวลาของเขานะคะ สิ่งที่เราเก็บไว้ได้ก็คือนี่แหละ รูปภาพ เอาออกมาถ่ายดีๆกันนะ ถ่ายดีๆกันนะ เขาก็ชอบแดดอยู่นะ น้องใส่แดดก่อน น้องใส่แดดก่อน เย้ อ๋อ บัง ขอบคุณค่ะ เก็บไว้ได้นะ